โมเมนต์ที่รอคอยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกพานายณภัทรเปิดตัวกับครอบครัวในวันพ่อปีนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานกันไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและพระเอกหนุ่มหล่อนายณภัทรที่พักหลังๆมานี้มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานๆมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามอยู่เป็นประจำล่าสุดโมเมนต์ที่ใครหลายๆคนรอคอยเมื่อใบเฟิร์นได้พาหนุ่มนายณภัทรเข้าบ้านไปเจอกับครอบครัวเจอกับคุณพ่อคุณแม่เนื่องในโอกาส ห้า ธันวาคมวันพ่อแห่งชาติสาวใบเฟิร์นก็ได้นำพวงมาลัยไปกราบคุณพ่อคุณแม่และปีนี้พิเศษสุดๆเพราะหนุ่มนายไปไหว้ด้วยถือเป็นการเปิดตัวและทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการทางผู้ใหญ่รับทราบพร้อมระบุแคปชั่นว่าสวัสดีคุณพ่อครับ แฮชแท็ก แฮชแท็ก Father's Day ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างมากมายบ้านนี้มีลูกชายเพิ่มอีกคนแล้วหรอเอาลูกเขยมาฝากพ่อของขวัญวันพ่อมีแฟนแล้วค่ะพาลูกเขยคนโปรดไปไหว้คุณพ่อลูกเขยน่ารักสุดๆเลยค่ะหนูใบ พาเข้าบ้านฝากตัวเป็นลูกเขยแล้ว